ผู้กำกับอย่าง Jordan Peele นะฮะ
Did you know that the very first assembly of photographs to create a motion picture was a 2-second clip of a black man on a horse?
ได้ ส่งตัวอย่างใหม่มานะ ครับเรื่อง Nope Nope เป็นหนังไซไฟนะ
And that man was my great-great-grandfather.
ยังไงวะ
Great.
There's another great-grandfather.
เป็นผู้กำกับเรื่อง Get Out นะฮะ ที่เคยได้ออสการ์ไป
But that's why back at the Haywood Ranch, as the only black-owned horse trainers in Hollywood, we like to say since the moment pictures could move, we had skin in the game.
มาแล้ว from Jordan Peele อะไรอะ UFO เหรอ เฮ้อแสง มันคืออีหยังวะ โอ้ <laughs> UFO มาแบบหนังผีนะฮะ ยังไงฮะ ยังไง
What's a bad miracle?
ยังไงครับ ยังไง
They got a word for that?
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
Yeah, nah.
ว้าว เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยไอ้คนลอยไปบนฟ้า <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย Nope นะฮะ โอ้ my god บอกเลยว่าผู้กำกับคนนี้กำกับฉากที่มันแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย เก่งมากนะฮะ ไปดูกันเลยนะครับ อย่างเรื่อง Get Out นี่คือแบบสุดยอดจริงๆนะ ผมอาจจะไม่ได้ค่อยชอบเรื่อง Us เท่าไหร่นะครับ ที่เป็นผลงานเรื่องที่2แก แต่งานที่3เรื่องนี้ที่จะมีความแบบไซไฟ มีความแบบเล่นกับสิ่งลี้ลับต้องรอดูเลยทีเดียวนะครับ ผมว่าน่าสนใจมากจริงนะฮะ เริ่มจากแบบมีกองถงกองถ่ายแต่ว่าอยู่ดีๆมาเป็น UFO อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เรื่อง Nope นะฮะ แต่คาดเดาไม่ได้เลยทีเดียวว่าจะเป็นยังไง Nope โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามกันครับ น่าจะมีตัวอย่างต่อๆไปมาเพื่อให้เราแบบเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นนะครับ โอเค ใครที่ชอบ React ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube หรือว่า BIG NAPAT ใน TikTok นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวหรือว่า React หรือว่ามาพูดคุยกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ